ท่ามกลางความเพลี่ยงพล้ำของยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบวันนี้รัฐบาลยูเครนออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการประทานสัมภาษณ์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับหลังจากพระองค์ทรงเรียกร้องให้ผู้นำยูเครนมีความกล้าหาญในการยกธงขาวและเจรจายุติสงครามกับรัสเซีย
Quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกประทานให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ RSI ของสวิตเซอร์แลนด์ช่วงหนึ่งพิธีกรถามพระองค์ถึงความเห็นในการให้ยูเครนยอมแพ้หรือยกธงขาวถ้ายังไม่สามารถขับไล่กองทัพรัสเซียออกจากดินแดนได้สำเร็จ โดยพระองค์ตรัสว่าคนที่เข้มแข็งที่สุดต้องกล้าที่จะยกธงขาวและแสวงหาประเทศตัวกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งกับรัสเซีย
È un'interpretazione, è vero, ma credo che è più forte quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio della bandiera bianca e negoziare. E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali, ci sono, no? Di negoziare.
พระองค์ทรงใช้คำว่ายกธงขาวหรือยอมแพ้ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะทรงเคยย้ำถึงความจำเป็นในการเจรจามาแล้วก็ตาม ขณะที่โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องในการยกธงขาวเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการเจรจายุติสงครามในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังระบุว่าข้อเรียกร้องของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามไกล่เกลี่ยความขัดแย้งอย่างไม่จริงจัง
Іудеї, всі. Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі. Християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2500 кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.
ด้านดมิโตร กุเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนประกาศผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าผู้เข้มแข็งที่สุดในความขัดแย้งใดๆก็ตามควรที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังระบุว่ายูเครนจะยกธงชาติสีเหลืองและสีน้ำเงินเพียงเท่านั้นและเตือนไม่ให้สมเด็จพระสันตะปาปาทำความผิดพลาดซ้ำรอยหลังจากสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 ทรงประสบความล้มเหลวในการขัดขวางนาซีเยอรมนีในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ขณะที่โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียย้ำว่ารัสเซียพร้อมจะกลับสู่โต๊ะเจรจาเพื่อคลายวิกฤตความขัดแย้งในครั้งนี้ครับ วิวาทะระหว่างแกนนำในรัฐบาลยูเครนกับคริสตจักรโรมันคาทอลิกเกิดขึ้นในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับคุณผู้ชม ขณะที่การเจรจาสงบศึกของทั้งสองฝ่ายยังไม่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ เพราะยูเครนไม่ยอมเสียดินแดนทั้งโดเนสลูฮันส์เคอร์ซอนและซาปอริเซียไป ขณะที่รัสเซียก็ไม่ยอมรับเงื่อนไขในการถอนกำลังพลออกจากดินแดนเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นจากการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียล่วงหน้าครับ ประชาชนในเมืองโดเนสแคว้นโดเนสทางตะวันออกของยูเครนทยอยเดินทางไปลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีล่วงหน้าอย่างคึกคักนะครับหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งรัสเซียประกาศจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีในดินแดนทั้ง 4 แคว้นของยูเครนในวันที่ 15-17 มีนาคมนี้ ขณะที่รัฐบาลยูเครนชี้ว่าการเลือกตั้งในพื้นที่ทั้ง 4 แคว้นจะถือเป็นโมฆะหลังจากรัสเซียได้ผนวกดินแดนเหล่านี้เมื่อเดือนกันยายนปี 2022 และท่ามกลางข้อถกเถียงเกี่ยวกับการผนวกดินแดนยูเครนเพียงฝ่ายเดียววันนี้ธงชาติสวีเดนถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาที่สำนักงานใหญ่นาโต้ในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะครับหลังจากสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 32 อย่างเป็นทางการถือเป็นการสละสถานะรัฐไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดที่ยึดมั่นมานานกว่า 200 ปี เลขาธิการใหญ่นาโต้ระบุว่าการรุกรานยูเครนช่วยแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในเชิงยุทธศาสตร์ของผู้นำรัสเซีย
When President Putin launched his full-scale invasion 2 years ago, he wanted less NATO and more control over his neighbors. He wanted to destroy Ukraine as a sovereign state. But he failed. NATO is bigger and stronger. Ukraine is closer to NATO membership than ever before.